ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป หากไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป รบกวนกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ในค่ำคืนที่ความมืดมิดและลมหนาวจากพื้นป่าทางเหนือโอบล้อม ผมขอพาทุกคนดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นกับคุณติ๊ก เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ปีก่อน ณ ห้องฉุกเฉิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่โดยปกติก็น่าหวั่นเกรงอยู่แล้ว แต่เมื่อผนวกกับเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้น มันกลับทวีคูณความน่ากลัวจนยากจะลืมเลือน เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณติ๊กและเพื่อนสนิทอีกสี่ท่าน ได้แก่ คุณโจ ผู้มีนิสัยห้าวหาญและไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ คุณอีทและคุณเป้ ผู้ซึ่งมักคล้อยตามคุณโจ และคุณเจ ผู้มีอุปนิสัยขี้กลัวเป็นอย่างยิ่ง ได้เดินทางด้วยรถกระบะสี่ประตู มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ ท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าที่อากาศหนาวเย็น และท้องฟ้าแจ่มใสเต็มไปด้วยดวงดาว พวกเขาขับรถออกจากกรุงเทพและแวะพักตามจุดต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางอันยาวนาน จนกระทั่งมาถึงจุดแวะพักสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นทางขึ้นเขาที่คดเคี้ยวและอันตราย ณ ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งในอดีตยังไม่เจริญเท่าปัจจุบัน คุณติ๊กได้จอดรถและแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว หลังจากนั้นขณะที่เขากำลังรอเพื่อนอยู่ในรถ สายตาของคุณติ๊กก็เหลือบไปเห็นหญิงชราผู้หนึ่ง สวมเสื้อผ้าเก่าซ้อมซ่อ แต่ลักษณะการแต่งกายดูผิดแปลก คล้ายผ้าไหมแขนสั้นสีขาว ขุ่นสวมผ้าโจงกระเบนสีเข้ม นางนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อคล้ายขอทาน ทว่ากลับไม่แสดงท่าทีก้มหัวขอเงินจากผู้ใด แต่เมื่อเพื่อนของคุณติ๊กเดินผ่าน หญิงชราผู้นั้นกลับยกมือไหว้ทักทาย ทว่าเพื่อนๆของเขาต่างเดินผ่านไปราวกับมองไม่เห็น ด้วยความรู้สึกสงสาร คุณติ๊กจึงตัดสินใจลงจากรถเพื่อช่วยเหลือ เมื่อคุณติ๊กเดินเข้าไปใกล้หญิงชราผู้นั้น ก็คว้าข้อมือเขาไว้ และเอ่ยว่าทำบุญกับยายก่อนลูกอย่าเพิ่งไปนะ คุณติ๊กอธิบายว่าเขายังไม่มีแบงค์ย่อย แต่หญิงชรากลับปฏิเสธอาหารและขอเงินเพียง ยี่สิบ บาท เพื่อซื้อหมากพลูเท่านั้น ด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็ด้วยจิตใจที่เปี่ยมเมตตา คุณติ๊กจึงไปแลกเงินและมอบให้ ยี่สิบ บาทตามความประสงค์ของหญิงชรา แต่ก่อนที่เขาจะกลับขึ้นรถ คุณติ๊กสังเกตเห็นหญิงชราผู้นั้นไปยืนอยู่ข้างศาลพระพรหมภายในปั๊ม และนำเงินที่ได้ยัดใส่กระเป๋าเสื้อด้านซ้าย ก่อนจะเลี้ยวรถออกจากปั๊ม และเมื่อมองกลับไปอีกครั้ง หญิงชราผู้นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อรถออกจากปั๊ม คุณติ๊กได้กำชับเพื่อนๆ ให้เข้ามานั่งในห้องโดยสารเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากเส้นทางข้างหน้าเป็นภูเขาที่คดเคี้ยวและอันตราย ทว่าจู่ๆ ท่ามกลางอากาศที่โปร่งใสและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมา เมื่อเข้าสู่เส้นทางโค้งอันตราย คุณติ๊กได้บีบแตรเป็นระยะ เพื่อให้สัญญาณแก่รถสวนทาง และเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ ทว่าคุณโจกลับเอ่ยคำท้าทายว่า โคตรงมงายเลยไอ้ติ๊ก มึงไม่คิดบ้างหรอว่าการบีบแตรดังๆ แบบเนี้ยจะไปเป็นการรบกวนพวกเขา อาจจะโดนเขาแช่งให้ตายเร็วขึ้นก็ได้นะเว้ย คำพูดนี้สร้างความไม่สบายใจให้แก่คุณติ๊ก และเพื่อนร่วมเดินทางเป็นอย่างมาก หลังจากผ่านเส้นทางโค้งได้ไม่นาน ขณะที่รถกำลังแล่นลงเนินด้วยความชัน ท่ามกลางเสียงเพลงที่เปิดคลออยู่ เสียงคลื่นรบกวนก็แทรกเข้ามาแทนที่ด้วยเสียงพระสวด และในชั่วพริบตาเดียวกันนั่นเอง แสงไฟหน้ารถก็สาดไปกระทบเข้ากับร่างหญิงชราผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างทางกำลังยกมือไหว้ต้นไม้ใหญ่ที่มีผ้าสามสีผูกไว้แน่น หญิงชราผู้นั้นมีลักษณะคล้ายกับคุณยายที่พบในปั๊ม และในวินาทีถัดมา เสียงแตรจากรถบรรทุกหกล้อที่พยายามแซงรถสิบล้อ และข้ามเลนมาปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้คุณติ๊กต้องหักหลบลงข้างทางอย่างกระทันหัน ส่งผลให้ทุกคนภายในรถได้รับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุเล็กน้อย หลังจากการตรวจสอบความเสียหายและอาการบาดเจ็บของเพื่อนๆ พบว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือคุณโจ ซึ่งตลอดการเดินทางเอาแต่พูดมาก กลับนั่งนิ่งเงียบ ตัวซีดเสียว เลือดกำเดาไหล และมีเลือดไหลออกจากปากด้วย ด้วยความเป็นห่วง คุณเจจึงเสนอให้รีบนำตัวคุณโจ ส่งโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ เมื่อรถของคุณติ๊กมาถึงบริเวณห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ มีบุรุษพยาบาลและพยาบาลจำนวนหนึ่ง มายืนรอรับอยู่แล้ว ราวกับทราบการมาถึงล่วงหน้า โดยที่ยังไม่มีการติดต่อแจ้งล่วงหน้าแต่อย่างใด คุณโจถูกเข็นเข้าห้องฉุกเฉินทันที ส่วนคุณติ๊กและเพื่อนๆ ถูกห้ามไม่ให้ตามเข้าไป ภายหลังคุณติ๊กสังเกตเห็นพยาบาลที่ช่วยเข็นคุณโจ เดินแยกย้ายกันออกไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ผิดปกติ หลังจากนั้นคุณติ๊กได้พยายามติดต่อพยาบาลเพื่อขอให้ตรวจสอบอาการของเพื่อนๆทุกคน แต่คุณเจได้อาสาไปดำเนินการแทน และกลับมาแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ได้รับทราบเรื่องแล้ว และจะเรียกทุกคนเข้าไปตรวจเป็นรายบุคคล ขณะที่คุณติ๊กและเพื่อนๆอีกสามคนนั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน บรรยากาศกลับอึดอัด ทุกคนเงียบสนิท ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกดดัน พยาบาลเริ่มเรียกชื่อผู้ป่วยทีละคน โดยเริ่มจากคุณเป้ คุณอีด และคุณเจ ซึ่งแต่ละคนใช้เวลานานเกือบชั่วโมงในการตรวจ เมื่อถึงคิวของคุณเจ เขากลับหันมาถามคุณติ๊กด้วยสีหน้าแปลกใจว่า มึงไหวเปล่าวะ คุณติ๊กยืนยันว่าสบายดี แต่คุณเจกลับชี้ให้เห็นว่า คุณติ๊กมีเลือดกำเดาและเลือดออกจากปากเช่นเดียวกับคุณโจ และในขณะนั้นเอง คุณติ๊กก็เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ ภาพตัดไปและเขาก็ฟุบลงกับพื้น เมื่อคุณติ๊กฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงในห้องฉุกเฉิน บรรยากาศภายในห้องมืดมิดผิดปกติ มีเพียงแสงสลัวสลัวลอดเข้ามาจากภายนอก โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ว่างเปล่า และผู้ป่วยคนอื่นๆ ก็ดูผิดแปลกไปจากปกติ แขนขาของคุณติ๊กชาขยับไม่ได้ และมีเครื่องช่วยหายใจครอบอยู่ที่ปาก เขามองไปรอบๆ พบว่ามีผู้ป่วยอีกสองรายนอนอยู่บนเตียงข้างๆ รายแรกเป็นชายสูงวัยรูปร่างท้วม นอนเอามือก่ายหน้าผาก ดวงตาเบิกโพลง รายที่สองเป็นหญิงชราผอมแห้ง นอนอยู่มุมห้อง และมีเตียงว่างเปล่าอีกหนึ่งเตียงติดกับประตูห้องทำแผล ในไม่ช้า คุณติ๊กได้ยินเสียงโวยวายจากภายนอก และบุรุษพยาบาลกับพยาบาลคนหนึ่ง ได้เข็นร่างที่โชกเลือด แขนขาหักผิดรูปเข้ามาในห้องทำแผล ซึ่งตามปกติควรจะมีเพียงเจ้าหน้าที่สองคนนี้เท่านั้น แต่คุณติ๊กกลับได้ยินเสียงคนหลายคนพูดคุยกันอึมครึมจากภายในห้องนั้น หลังจากนั้นไม่นานเสียงก็เงียบลง ตามมาด้วยเสียงเครื่องวัดชีพจร และเสียงเครื่องปั๊มหัวใจ ก่อนจะจบลงด้วยเสียงสัญญาณเตือนชีพจรที่ยาวต่อเนื่อง และเสียงประกาศว่า ไม่ตอบสนองแล้ว เสียชีวิตเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที คุณติ๊กรู้สึกตกใจและหวาดกลัวอย่างที่สุด ในขณะที่กำลังใช้ความคิด ไฟในห้องทำแผลก็กระพริบและดับลง ก่อนจะติดขึ้นมาใหม่ และในจังหวะนั้น คุณติ๊กก็รู้สึกราวกับมีใครจ้องมองอยู่ เมื่อหันไปมอง เขาพบว่าชายสูงวัยบนเตียงข้างๆ กำลังหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ดวงตาแข็งทื่อไร้แวว และในวินาทีต่อมา สิ่งที่สัมผัสได้ที่เปลือกตาคือความเย็นยะเยือก ราวกับมีบางสิ่งมาแตะและบังคับให้เขาลืมตา สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาคือร่างของหญิงชราผอมแห้งที่เคยเห็นในห้องนี้ มานั่งคร่อมอยู่บนศีรษะของเขา และถ่างตาเขาให้เบิกกว้าง เพื่อให้มองเห็นร่างของชายสูงวัยที่มาคร่อมอยู่บนตัวเขาด้วยเช่นกัน คุณติ๊กกรีดร้องสุดเสียงและสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อคุณติ๊กตื่นขึ้น เขากลับมาอยู่ในห้องพักฟื้นผู้ป่วยรวมในช่วงบ่าย เขาขยับแขนขาได้ตามปกติ และเสียงก็กลับมา คุณติ๊กสำรวจรอบๆห้อง พบว่าอยู่ในสภาพปกติ มีผู้ป่วยคนอื่นๆ อยู่ในห้อง และประตูที่เปิดออกสู่ระเบียงก็ยังคงเปิดอยู่ เขาจึงลุกไปเข้าห้องน้ำ เมื่อมองเข้าไปในกระจกขณะล้างมือ เขาเห็นผู้ป่วยชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังยืนปัสสาวะอยู่ภายในห้องน้ำ แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ เงาของผู้ป่วยคนนั้นกลับไม่ปรากฏในกระจก และผู้ป่วยคนนั้นก็ดูหวาดกลัวและสวดมนต์พึมพำก่อนจะรีบเดินออกจากห้องน้ำไป ทิ้งให้คุณติ๊กยืนงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อกลับมาที่เตียง คุณติ๊กได้ยินเสียงโวยวายจากเตียงถัดไป และสัญญาณเตือนจากเครื่องช่วยชีวิตดังขึ้น พยาบาลกรูกันเข้ามา และในที่สุดเสียงเครื่องวัดชีพจรก็ดังยาวต่อเนื่อง บ่งบอกถึงการจากไปของผู้ป่วยอีกราย และในชั่วขณะนั้นเอง คุณติ๊กก็ได้เห็นชายหนุ่มวัยยี่สิบปลายๆ เดินอย่างเลื่อนลอยผ่านเตียงของเขา และตรงไปที่ระเบียง พยายามปีนขอบระเบียงออกไป คุณติ๊กตะโกนห้ามสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน ก่อนที่ชายหนุ่มผู้นั้นจะพุ่งตัวลงไปจากระเบียงต่อหน้าต่อตาคุณติ๊ก เมื่อเขามองลงไปกลับไม่พบร่างของชายผู้นั้น แต่กลับเห็นภาพที่คุ้นตา คุณยายคนเดียวกับที่เจอที่ปั๊ม มายืนอยู่หน้าศาลตายายของโรงพยาบาลกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง และเมื่อคุณยายหันมาจ้องหน้าเขา คุณติ๊กก็รู้สึกเวียนศีรษะและล้มวูบลงไปอีกครั้ง เมื่อคุณติ๊กฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาได้ยินเสียงคุณเจเรียกชื่อ และพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงในห้องพักฟื้นในยามค่ำคืน คุณเจแจ้งข่าวร้ายว่า คุณโจเสียชีวิตแล้ว หลังจากถูกเข็นเข้าห้องฉุกเฉินได้ไม่นาน ศพของเขาถูกนำไปเก็บไว้ในห้องนิรมัย คุณติ๊กเสียใจและโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุการตายของเพื่อนรัก แต่คุณเจได้ปลอบโยนเขาและเดินออกไปแจ้งพยาบาลว่าคุณติ๊กฟื้นแล้ว ขณะที่คุณติ๊กนอนหลับตาพักผ่อน เขาก็รู้สึกง่วงงุนขึ้นมาอีกครั้ง เตียงตรงข้ามของเขา ชายสูงวัยผอมบาง ที่ศีรษะล้านเลี่ยน จู่ๆก็ผุดลุกขึ้นนั่ง แล้วเริ่มค้นหาบางสิ่งบางอย่างจากถุงพลาสติกข้างเตียง ก่อนจะนำผลไม้นานาชนิดออกมาวางบนโต๊ะเล็กๆ แล้วเริ่มกินอย่างตะกละตะกาม โดยไม่ปอกเปลือกแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกร ส้ม กล้วย หรือแม้กระทั่งสับปะรด คุณติ๊กเมื่อมองดูด้วยความรู้สึกหวาดกลัว และเวียนศีรษะ จึงพลิกตัวหันหลังให้ ทว่าเสียงเคี้ยวผลไม้ที่ดังสนั่นกลับทำให้คุณติ๊กกระสับกระส่าย เขาจึงพลิกตัวกลับมามอง และสิ่งที่เห็นคือเด็กหญิงตัวเล็กๆ สวมชุดนอนมีระบาย ยืนอยู่บนโต๊ะวางผลไม้ของชายสูงวัยนั้น โดยที่โต๊ะไม่เอียงแม้แต่น้อย คุณติ๊กรู้สึกขนลุกซู่ และกำลังจะยกมือปิดตา แต่ทั้งชายสูงวัยและเด็กหญิงต่างหันมามองเขาพอดี คุณติ๊กจึงดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปงทันที เสียงเคี้ยวผลไม้เงียบลง แต่คุณติ๊กกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินขึ้นมาบนเตียงของเขา และผ้าห่มก็ถูกดึงตึงจากทั้งสองข้าง ราวกับมีคนยืนคร่อมอยู่ ก่อนจะมีเสียงเด็กกระซิกถามเย็นๆว่า พี่เห็นหนูด้วยเหรอ เห็นหนูใช่ไหมพี่ ช่วยหนูด้วยสิ ตาหนูมันเล่นของ มันขืนใจหนูด้วย อย่าลืมทำบุญไปให้หนูนะ ทันใดนั้นผ้าห่มที่ตึงอยู่ก็ค่อยๆคคลายออก และมีคนมาเขย่าขาของคุณติ๊กจากนอกผ้าห่ม คุณติ๊กสะดุ้งสุดตัวและเปิดผ้าห่มออก เขาพบว่าเป็นบุรุษพยาบาลคนเดิมที่เข็นคุณโจเข้ามาในห้องฉุกเฉิน บุรุษพยาบาลแจ้งว่าต้องการให้คุณติ๊กไปเซ็นเอกสารรับทราบการเสียชีวิตของคุณโจ และได้เข็นวีลแชร์มารับคุณติ๊ก เมื่อผ่านเตียงของชายสูงวัยที่เพิ่งกินผลไม้ดิบๆ คุณติ๊กเห็นว่าชายผู้นั้นนอนหอบหายใจอยู่บนเตียง โดยมีเครื่องช่วยหายใจช่วยชีวิตอยู่ คุณติ๊กเริ่มสับสนและคิดว่าตนเองอาจจะได้รับกระทบกระเทือนที่สมอง จนแยกไม่ออกว่าสิ่งใดจริงหรือฝัน บุรุษพยาบาลไม่ได้ตอบคำถามของคุณติ๊ก แต่เข็นวีลแชร์ตรงไปยังห้องเก็บศพ และเมื่อมาถึงบุรุษพยาบาลก็อ้างว่าลืมเอกสารไว้ และปล่อยคุณติ๊กไว้เพียงลำพังในห้องเก็บศพที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นและฟอร์มาลีน ภายในห้องมีศพประมาณสี่ศพวางอยู่บนเตียง โดยมีผ้าขาวคลุมไว้ คุณติ๊กพยายามที่จะลุกหนี แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง เขาทำได้เพียงนั่งติดอยู่บนวีลแชร์ รอให้บุรุษพยาบาลกลับมา ในขณะที่รอคอย ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องเก็บศพ เดินออกมาจากหลังห้อง และเมื่อเห็นคุณติ๊ก เขาก็เอ่ยถามถึงสาเหตุที่มาอยู่ที่นี่ คุณติ๊กอธิบายว่าบุรุษพยาบาลพามา และเจ้าหน้าที่คนนั้นก็รับรู้ แต่บรรยากาศกลับอึดอัดมากขึ้น เมื่อบุรุษพยาบาลกลับมาพร้อมเอกสาร ทั้งสองคนต่างไม่พูดจาอะไรกัน เจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพ สั่งให้บุรุษพยาบาลช่วยยกศพอีกศพหนึ่งขึ้นมาวางบนเตียงเพื่อดำเนินการบางอย่าง ศพนั้นถูกยกขึ้นมาทั้งที่ยังคลุมด้วยผ้าขาว และเมื่อเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพเดินไปเตรียมเครื่องมือ ส่วนบุรุษพยาบาลก็เปิดเอกสารเพื่อตรวจสอบ คุณติ๊กได้ยินเสียงโลหะกระทบกันและเสียงกระดาษพลิกไปมา ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพก็หยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา และเดินตรงไปหาบุรุษพยาบาล คุณติ๊กพยายามตะโกนห้ามแต่ไม่ทันการ เจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพหมุนไหล่บุรุษพยาบาลให้หันมา ก่อนจะแทงมีดเข้าใส่หลายครั้ง จนบุรุษพยาบาลล้มแน่นนิ่ง จมกองเลือดต่อหน้าต่อตาคุณติ๊ก หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพก็เริ่มเปิดผ้าคลุมศพทีละร่าง ร่างแรกคือคุณโจ ซึ่งตรงตามที่คาดการไว้ ร่างที่สองคือคุณอีด และร่างที่สามคือคุณเป้ ส่วนศพล่าสุดที่เพิ่งยกขึ้นมา เรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ชวนขนหัวลุก และเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อาจเข้าใจ อาจซ่อนเร้นอยู่ในมุมมืดรอบตัวเราเสมอ